กับสวัสดีพี่น้องนะครับทาง YouTube แล้วกันนะครับชีวิตอีสานนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งนะครับหอยเชอรี่นะครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอในตอนนี้ละกันนะครับฝากกดติดตามฝากกดถูกใจกับผมน้ำแน่ละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ผมลองทดลองเบิ่งนะครับเลี้ยงบักหอยเชอรี่เบิ่งนะครับอ่าเอาเลี้ยงอยู่ในกระชัง เลี้ยงอยู่ในกระชังอยู่ในบ่อปลานะครับ ลองเบิ่งมันก็ออกไข่เด้ มันก็ออกไข่ ออกไข่แล้วก็ฟักลูกออกมานะครับ ผมก็เอาพวกต้นกล้วยนะครับ เอาต้นกล้วยเอา ยอดผักบุ้งเด้ ลงให้มันกินมันก็กินดีนะครับ ถือว่ามันกินดี อันนี้ลงลงในน้ำเลย <laughs> ลงในน้ำลงไทย ประมาณ น่าสิว่างสองเดือนได้ละมั้งนะครับ แต่ว่าซุ่มมันตายก็มีและซุ่มแม่มันมันก็ตายก็มีนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่กี่โตดอก ที่ว่าผมเบิ่งน่ะ ผมก็เลยเลี้ยงไว้เรื่อยๆบัดนี้มันก็ไข่ขึ้นมาไข่แล้วมันก็เบาะไข่แล้วมันก็ฟักอยู่ตลอดมันก็เลยเป็นลูกน้อยขึ้นมาก็เลยว่าเออ มันก็เลี้ยงได้ง่ายอยู่เดะล่ะผมก็ว่าจั่งซี้เนาะมันอาจสิตายญ้อน มันบ่แข็งแรงนะครับ โอ้มันถือว่ามันมันกินดีครับกินผักบุ้งดีเห็นบ่มันสิมีตัวน้อยๆครับมันมันเพิ่งฟักขึ้นมาใหม่ มีตัวใหญ่เพราะว่าไข่มันมันสิมันสิ มันสิไข่ออกมาบ่กี่มื้อมันก็ได้ฟักมันก็ได้ฟักวันนะครับมันก็เริ่มขึ้นมาไข่อีกครับทั้งแขบ่ทั้งข้าง มันได้ไข่ออกมา บ่ทันบ่คาวมันก็ฟักบ่โดนนะมันก็ไข่ออกมันสิมันสิเป็นแบบนี้อะผมก็เลยบ่ทันรู้ว่า วงจรมันเป็นจั่งใดแบบขนาดแม่มันบ่กี่โตเดะ เพราะว่าผมซื้อมาหว่างสองโลนี่แหละบักหลายเดะบัดนี้มันตายนะ มันตายสงสัยมันปรับสภาพบ่ทันมั้งเพราะว่าผมเลี้ยงอยู่ในกระชัง มันได้จับอยู่นำต้นกล้วยพวกนี้แหละ ลูกน้อยๆเห็นบ่ครับดำๆน้อยๆไกลๆกระชังตัวนี้มันกระชัง กระชังสามสามสามคูณสี่มั้งครับกระชังตัวนี้ กระชังใหญ่อยู่ได้สามคูณสี่ ตะกี้กระชังนี้ผมเอามาเลี้ยงกบ ผมเอามาเลี้ยงกบบัดนี้ ผมก็เลยแยกกบออกไปไว้อีกกระชังหนึ่งอีก เพราะว่าผมซื้อกระชังน้อยมาไว้ถ้าเลี้ยงกบเพราะว่ากบมันมีตั้งแต่ แม่พันธุ์มีแต่ตัวตัวเมียกับตัวผู้นะผมเลยไปไว้อีกกระชังหนึ่งแหละกระชังฝั่งทางข้างเมื่อกี้นะ นี่ครับมันก็มันก็มีลูกเด้มีลูก ขึ้นมา ห่าลางโตก็ใหญ่เลยเด้ครับห่าลางโตก็ประมาณสองนิ้วสามนิ้วแต่ว่ามันมันก็เริ่มไข่แล้ว เอาผมก็ว่ามันมันคือไข่เร็วแท้ผมว่าอยู่ มันมันไข่เร็วครับนี่ตัวน้อยๆอยู่ในน้ำลึกๆเนี่ยตัวน้อย เกาะอยู่นำผักบุ้งครับผักบุ้งผมได้เปลี่ยนให้ตลอด ผักบุ้งนี่ อันนี้ต้นกล้วยนี่ก็บ่รู้ว่ามันสิกินดีบ่แต่ว่าผักบุ้งเนี่ยมันกิน เอาผักบุ้งถิ่มลงไปปุ๊บนี่เหลือเหลือเหลือตั้งแต่กลาง <laughs> ใบมันมันกินหมดแล้วนะครับ ใบมันกินหมด ผักตบชวานี่คือกันเด้ครับนี่ถืกมันกิน มันสิมันสิเซาะใบกินมันต่อไป เซาะใบกินเกลี้ยง เซาะใบกินจนบ่ยั้งพู้นล่ะ ผมกำลังคิดวางแผนว่าถ้าเกิดว่า ผมสิเอาหอยเชอรี่ปล่อยลงปล่อยลงบ่อปลาเลย แล้วผมสิเอาผ้าเขียวน่ะ ผ้าเขียวๆนะครับ เอาเอามาเอามาอ้อมอ้อมอ้อมบ่อไว้บ่ให้มันออก หากเกิดว่ามันออกไป ถ้าเกิดว่ามันหลายอีหลีห่ามันบ่ตายเนาะ ผมย้านมันไปหากัดกินข้าวเขาเจ้าผู้ อั่น มีนาอยู่ฝั่งตรงข้ามผมหั้นนะ ผมย้านเขาเจ้าเว้าเว้าให้ได้หั้นนะครับ ก็สังเกตเบิ่งพี่น้องอยากเลี้ยงก็ลองเลี้ยงเบิ่งครับ ผมก็ว่ามันเลี้ยงง่ายอยู่เดะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับคลิปวิดีโอผมแล้วกันนะ โอกาสหน้าผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าบักหอยชุดนี้ผมสิปล่อยลงบ่หรือว่าผมสิเลี้ยงอยู่ในกระชังต่อแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอผมนะครับ ขอบคุณครับ